เฮ้ย เอาถุงยางออกเดี๋ยวแตก
500 นั่นน่ะ ห่วงยาง เอาลงมาสิ เอาลงสไลเดอร์สิ จะกระโดดทำไมแล้ว เออ
เจ็บขาด้วย เจ็บขาด้วย สามตื้น ลืมบอก
หักซะ
ได้หมดละ
แต่นายไม่ต้องกระโดด ดูลงสไลเดอร์ลูก
นายกระโดดอยู่
ลงมา
เออ มาดิ มา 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 มาดิ เฮ้ย มาเลย
ไม่กลัวเลย อ่ะ สองพี่น้อง โอ้ย กินน้ำ
เนี่ย ขึ้นมา อันนาดี
อ๋อ ทำงานอยู่ เดี๋ยวแม่ไปทะเลไหม ไปไทย
เอาตามตูดกันไปสองพี่น้อง เอาเข้าไป
เนี่ย อันนี้ก็แก้วเธอค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มาลงมา กอดกัน กอดกันสองพี่น้อง
วันนี้มาพักผ่อนนะครับ 1 วัน พาคลุกกะปิ วันนี้ กินเสื่อ ว่ายกลับหลังได้
เนี่ยผลไม้ ลองท้องไปก่อนเดี๋ยวกินข้าว เราจะได้ทะลุตอนแท้งไหม
โอ้หน้าลงไปแล้ว
ดื่มนะ ดื่มอย่าไปเทในห้องน้ำนะ ดื่ม ดื่ม
โอ้โห น้ำกระเด็นเลยโทรศัพท์
ดื่ม อย่าไปเทนะปิดฝาดื่มเสร็จแล้วเอา มา มา มายัง
อะไร
ได้น้ำขวดหนึ่งดื่มเสร็จแล้วก็บอกให้ดื่ม
เอาน้ำ
เอาน้ำ ดื่มแล้วก็ปิดฝาเอาไว้ มานี่มานี่มานี่
คนดื้อ
นี่ มากินผลไม้เนี่ย ดื่มแล้วก็ปิดฝาเอาไว้เอาไปเทในน้ำทำไมเอาไว้ให้อย่างอื่น
ลงไปดิ โดดข้างบนเลย โดดข้างบนเลย แม่จ๋าเท่าไหร่นะอาการเท่าไหร่นะ ตั้งเป็นลม เอากันเลยแต่มันขึ้นเลย จับมือด้วย ไม่เอาต้องถ่าย หนึ่ง สอง สูง สูงไหม สูงไหม
เอาแค่ข้าวมาแล้วโชว์ข้าว
งานไม่เป็นนะ